สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น
What the fuck เยอะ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 ชิบปิงเลยวะ ที่แตก ฮะ
ผมชุบเดี๋ยวผมชุบได้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นไปเล่นไป
คิวกูดาวอยู่
จริง ทำไมแล้ว โอ้ทุกคนเลยเหรอเนี่ย
ขอบคุณนะ
ไปชูตู้ก็ได้นี่น้อง โอ้ อ้าวมีตัวอยู่ข้างหน้าเองนะ เรียบร้อย
ขึ้น
โอ้